ข้อผิดพลาดส่วนใหญ่เลยนะคะ ที่ทำให้เจ้าของโครงการเลือกที่ดินผิด เวลาที่จะขออนุญาตทำการจัดสรรที่ดิน ก็คือในเรื่องของเขตทางค่ะ เขตทางสาธารณประโยชน์ที่จะเดินทางมาที่ที่ดินหรือว่าที่เราจะทำเป็นโครงการหมู่บ้านจัดสรร ส่วนใหญ่แล้วค่ะ จะดูในเรื่องของเอ่อทำเลที่ตั้งนะคะ ราคาใช่ไหมคะ ส่วนใหญ่จะดูกันเรื่องนี้นะว่าคุ้มค่าต่อการลงทุนหรือไม่ แต่สิ่งที่สำคัญเลยนะในการที่เราจะเข้าสู่กระบวนการขออนุญาตจัดสรรที่ดิน ก็คือในเรื่องของทางสาธารณประโยชน์ ซึ่งกฎหมายนะคะจะกำหนดให้ขั้นต่ำผิวจราจรนะคะ ผิวจราจรนะ ขั้นต่ำคือ หก เมตรนะไม่ใช่แค่เฉพาะเขตทางอย่างเดียวนะคะ เขตทางก็ส่วนเขตทางนะคะ ผิวจราจรก็ส่วนผิวจราจร เขตทางก็คือทั้งหมดจนถึงไหล่ทาง ส่วนผิวจราจรก็คือที่สามารถสัญจรไปมาได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องละเอียดรอบคอบนะคะ ไม่เช่นนั้นอาจจะซื้อมาแล้วขออนุญาตจัดสรรไม่ผ่านค่ะ